มาดูจาก signature อย่างหนึ่งของเรื่องอายักษ์นะครับ น้อยหนาปะทะเสือหนัก
เหมือนดวงไม่ดี
เจอกันแล้วนะครับ
วันนี้เหมือนจะมีเคราะห์
คู่รักยุมหัว
ใครวะ หน้ามือที่ไหนมันกล้าเดินชนกู
โอ้โหช็อตแรงด้วย
ได้ข่าวว่าเมื่อกี้ อารัมภบทน่าดูเลยเหรอมึงอะ บอกว่าให้กูเบาๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไร วันนี้พี่จะเบามือกับขวัญให้มากที่สุด ไม่ต้องห่วง
มึงพูดแบบเยือกเย็น
พี่อะ เล่นเบาอยู่แล้ว
แม่ดูมันทำหนู ค่ะ เดี๋ยวไม่มีแรงสู้เขาเก่ารักก็ช่วยไม่ได้ค่ะแม่ แม่ต้องมาโดนบ้างแล้วแม่จะรู้
ครับโอเค ขอบคุณครับ อะไรนะ เขาบอกให้เอาหนักๆ
เขาว่าขนาดนั้นเลยเหรอ
ขอบคุณครับ
พี่ให้ตังค์หนูหนูไม่ว่าพี่หรอก
มานี่ดิ
เอาแล้วครับ
เดี๋ยวนี้รู้มากหัวเขาไม่เขียนแล้ว
มาแล้วครับ
มึงเดินชนกูหนีน้อยหนา ไหนๆก็ไหนๆนะ เดินชนกูอายุรุ่นราวคราวเดียวกับพี่มึง มึงขอโทษกูสักคำได้ไหม
ทำไมรุ่นราวเขาได้กับพี่กูไม่ใช่พี่ไม่ใช่พ่อกูตกไงท้องไปนู่น
เดี๋ยวนี้นี่บึ้มบัมใหญ่เลยนะมึงเนี่ย
งานเข้าแล้ว
กูไม่สบายได้แต่กูก็สู้นะเว้ย
งานเข้างานเข้า
อ่ะเดี๋ยวจะหลีกทางให้ แต่ว่าก่อนจะให้หลีกทางเรียกกูพี่สักคำ
ไอ้หนักสิวะ
พี่หนักสิจ๊ะ
ไอ้หนักสิวะ
พี่หนักสิจ๊ะ
ไอ้หนักสิวะ
พี่หนักสิจ๊ะ
บอกว่าไอ้หนัก
โดนแล้ว
เป็นยังไงครับตัวหนักจะเป็นยังไง
พี่หนักสิจ๊ะ
ไอ้หนักสิวะ
พี่หนักสิจ๊ะ
ไอ้หนักสิวะ
พี่หนักสิจ๊ะ
ไอ้หนักสิวะ
พี่หนักสิจ๊ะ
บอกว่าไอ้หนัก
อีกแล้วครับหนึ่งที
เอา
มิโนโตะ <laughs> เดินแบบนี้แล้ว
จะทำอะไรอ่ะ
เอาแล้วครับต่อชุดแล้ว
ครับแต่งตัวให้เรียบร้อยนี่
เป็นคนน่ารักแล้วก็เป็นนักมวยด้วย
คงเข็มขัดนี่
มาแล้วครับมาแล้วครับ มาดูตากันครับ
ไหนๆก็ไม่มีอะไรดีอยู่แล้ว
มาแล้ว
ราชดำเนินส่งมาครับ
รายการมวยวันแชมเปี้ยนชิพใช่ไหม
ขวัญใจน้อยรู้อ่างทองครับ
เรียนอะไรอยากทำอะไร
<laughs> จากค่ายมวยทางโคราช
ยิ่งกว่าเทนไฟเทนครับคืนนี้
ฝัน
อันแน่
ไม่เอาอย่างนี้
ทำไม ก็บอก
พี่หนักสิจ๊ะ
หลังรองไม่ชอบพูดมาหน้ารองก็ได้
ปะทะน้องลูกแนทครับมา
พี่หนักสิจ๊ะ
ไอ้หนักสิวะ
พี่หนักสิจ๊ะ
ไอ้หนักสิวะ
พี่หนักสิจ๊ะ
บอกว่าไอ้หนัก
เฮ้ย
โอ้โห
เอาละมวยถูกคู่
เอาแล้ว ใครปั๊บใครครับใครปั๊บใครครับ
น้องแนทต้องเบรกน้ำหนักกว่า200 ปอนด์ครับ
มากไปเปล่าคนภาคโอเวอร์
น่ากลัวทุกคนเลยนะ
นี่น้อยนา
ใครปั้มใครครับใครปั้มใครครับจากนี้
เป็นน้องสาวของศัตรูหัวใจด้วย
โอ้โห โดนแล้ว โดนแล้ว โอ้โหเจาะยางไปหนึ่งที เอาแล้วครับ
อ้าวว่ายังไง
เอาแล้วครับไปได้ตั้งการแล้วผมได้ตั้งการเดินเข้าหาแล้วเป็นยังไงครับ
เลือดนักสู้เต็มตัวครับเฮ้ย
โอ้โอ้โอ้โยกหลบรถไฟฟ้าฟันศอกกลับโอ้โหเข้าไปแล้วครับ งัดตีเข่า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  โอ้ยเอามาคัดกันไปหนึ่งทีครับ
เลยครับ
หนึ่ง
น้อยหนาร่วงมาแล้วครับกรรมการนับเป็นยังไงครับ
สิบ นะ เอาคานเป็นลูกหมาเลยจะไปไหน
โอ้โห กรรมการนับโอ้โหเสยใต้คางยอดหน้าไปหนึ่งที
ช้อนหน้าแกงไปหนึ่งครับ
ทำไมช่วยด้วย
ไม่มีในกติกาไทยที่ว่าแบบนี้
เป็นไงครับน้อยหนาจะไหวไหมครับ
จิกหัวมาจิกยังไงครับยัง
ลากขึ้นมาแล้วนะครับ
โอ้ยเอาไงต่อเอาไงต่อ
ไงนี่ เอาชัดๆเลยนะ
ต่อหน้าท่านผู้ชมเลย
หนึ่งสอง
โอ้โห
โอ้ตบเสยตบเสยโอ้ยมีการกระชากตูด
ล่วงไปแล้วครับ โอ้ยเฮ้ยเก่งจะหลุดน้องเก่งหลุด
เฮ้ยยังไงเฮ้ย
สอยก้น
โอ้โห
เข้าเลย
ตูดใหญ่เหลือเกินนะมึงในปีเนี้ย
นี่แม่ไม้มวยไทย อะไรครับเนี่ยตีเข่าก้นนะครับ
คุณเชฟวะ
ตูดที่ท้ายกระบะมาแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
slow motion ครับ เอาแล้วครับ
ต่างคนต่างเงื้อครับ
โอ้ เอาสักทีหนึ่งกูเนื้อจะไหวมาแล้ว
เกรงครับส่วนพับในหนึ่งทีโอ้โห
เฮ้ย โอ้โหหลบได้นี่
โอ้โหกระโดดตันครับ อันเน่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 หลบได้นะครับ
เป็นไง
ต่อยขวาต่อยซ้ายตบขวาต่อยซ้าย
เฮ้ย
เฮ้ยข้างล่าง
ซิอุยซิอุยซิอุย
นั่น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 
ไม่ได้แดกไม่ได้แดก
โอ้โหจัดจ้านจริงๆแม่ไม้อะไรครับเนี่ยยังครับยังตบขวาตบซ้ายตบขวาตบซ้าย เสยหน้าไปหนึ่งทีเอาทีนี้เสียหนักเลือดนะครับกระชากหัวลงมา ก็ตอนหน้าแกงไปหนึ่งที สลบเลยครับ
ก้านคอสิครับเด็ดขาดดีไม่ต้องซ้ำ
สลบแล้วทีนี้
ทำได้ต่อ
เอาแล้วทำไงต่อสนักกลัวไม่สลบแน่นิ่งอีกทีนึง
เฮ้ย
โอ
โอ้โหไอ้หนักไอ้สันขวานไอ้หนอกหงอนขวาน
้
ปิดไว้ก่อน
ผ่าซีกไปเลยทำทุเรียนไม่ได้
ขอให้เจริญเจริญนะ
วันนี้กูเบากับมึงที่สุดแล้วนะ
โอ้ยเด็กแท้
ขอให้เจริญเจริญมา
นอนเหมือนจานดาวเทียมเลยครับ
เด็ก
ลากไปไหนครับ
ลากไอ้ลากไหวไหม แบกไหวโอ้ไหวไหม 200 ปอนด์นะเนี่ย
โอ้
เฮ้ย
ไอ้คนนี่ไม่ใช่หมู
เฮ้ย
ไอ้200 ปอนด์
อย่างนี้ต้องยังไงเอ้ยไม่ไง
เอาแล้วครับเอาแล้วครับกระดิก <laughs> ซุกซนครับ
ไอ้เรื่อง โอ้โห
ปลายนิ้วซุกซน
เย้อย่า
ยาวไหม
โอ้ทำไงดึงถุงน่องยังไงดึง
เอาแล้วครับ
โอ้โหหนี
เสียแน่เสียหรือเปล่าครับ
ถลกหลัง
โดนแกล้งแล้ว
เอาเลยพี่เอาเลยแล้วแต่มึงเลยพี่
ทำไม
เอาเลยกูทำ
ไม่เอาเดี๋ยวสกปรก
โอ้ยกูไม่สะอาดอยู่แล้วเอาเลย
เอาหมอนขวานมา มันสลบไปแล้ว
นี่เขาไปไหนก่อน เอาว่าสลบ สลบได้ หลบได้ซะด้วย
เฮ้ย เป็นช่วงที่มึงกระยอกกระแยกมากเลยเนี่ย
วันนี้น้องขวัญใจไม่ค่อยสบายนะครับ
ไม่ต้องไปโทษเพื่อนมึงหรอก กูปล่อยข่าวเองอะ
โอ้โห
โอ้โห
ต้องปั๊มหัวใจนะต้องปั๊มหัวใจ
ช่วยผายปอดหน่อยช่วยผายปอดหน่อย
หายปอด
ผายปอดเหรอ
เห็นลูกฟ้าหายปอดแล้ว
ผายปอดเหรอ เอ้าไหนๆก็ไหนๆแล้วเว้ยเอาสักที
เร็วเร็ว
แม่
นั่นแน่ หวงเนื้อหวงตัวเดี๋ยวนี้
ไม่หวงหรอกแต่รู้ว่ามึงไม่เอาจริง
เสียของเสียของ
มันสลบไปแล้ว
โคตรแสบ
จริง
โอ้โห ท่านผู้ชมครับ
อุ้ย
อันแน่อันแน่
หัวใจเต้นแรงว่ะ
อยู่ใกล้เวทีลำวงฮะ
น่าสงสารเลย
ท่านผู้ชมครับ ผู้หญิงกับผู้ชาย ถ้าอยู่ใกล้กันก็เหมือนน้ำมันที่ใกล้ไฟ ถ้าผมไม่ทำอะไรเลย ผมคงต้องเสียเชิงชายแน่ๆ
อย่างโง่อย่างโง่
สวยเหลือเกินมองไปมองมา
เอ้า
อีน้อยหนาเนี่ย
มึงมองสวยแล้วเหรอ
มันก็สวยเหมือนกันนะ
โอ้โห
ล่อให้ลืมล่อให้ลืม
ไหวไหมครับ ถ้ามีผู้หญิงมาอยู่อย่างเงี้ย ผู้ชายไหวไหมครับ
โอ้ยมึงทำยังไงก็ นั่นแล้วมันจะไหว
ลองซูมดีๆนะครับขนแขนของน้องแนทลุกจริงครับ
ปวดขี้เหรอ
ไม่ต้องให้ซูม ไอ้คนภาคนี่ละเอียดแท้
เห็นไหมฮะเห็นคนแขนไหม
เด็กอายุไม่เกิน18กรุณาปิดตาด้วยนะครับฉากนี้
ไม่ใช่เลทอา ไอ้
ไหว ไหมครับผู้ชม จะไหวไหมไหวไหมผู้ชม หากใครเป็นเช่นผมถามผู้ชม จะทนไหวไหม มดที่ไกล น้ำตา ดังน้ำมันที่ราดด้วยไฟ เพียงแค่ลมลูบไหล มันพาเสียใจ คนเไรคู่นอน สวยเหมือนกันนี่หว่า รุ่งฟ้าไม่ใช่อิฐใช่หินทวินหัวใจอาวรณ์ ยามเห็นร่างบังอ่อนใจหนาวร้อนมันเต้นตื่นตัวเอ้าผมไม่ไหวจริงๆโอ้โห
ว้าว ตรงเชียว
เจอเสือสิงห์ผมไม่เคยกลัว นี่เป็นแม่ทูลหัว ขอพาตัวเธอไปห้องนอนจะลักตัวเธอไป ห้องนอน แทรกไป
เสร็จไอ้หนักแน่แน่งานนี้
เรียบร้อยโรงเรียนสนักแล้วครับ
เสร็จไอ้หนักแน่แน่
ล่อให้ลืม
โอ
อย่างนี้ต้อ้ งอุ้ม เข้าหอไปเลยครับ
และขี่ม้า
ปรบมือให้กับเขาหน่อยครับ นี่
ส่งเรือ
โดนกูแน่
น้อยหนาแบบนี้ต้องเจอไอ้หนักปราบพยศอยู่หมัดเลยครับ
เนี่ยแหละ ขวัญใจที่มาของคำว่า มึงน่ารักไม่เบา โอ้ย
ท่านผู้ชม